ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นต้นมะละกอ ฝันเห็นต้นมะละกอแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงให้นะคะ หมู ฝันเห็นต้นมะละกอเนี่ยนะ แปลว่า ท่านอาจจะมีชัยชนะในการแข่งขัน มีเกณฑ์จะชนะในการแข่งขัน จะชนะในการแข่งขัน มีดวงชนะในการแข่งขัน หรือพรรคการเมืองที่ท่านชื่นชอบเนี่ย พรรคการเมืองที่ท่านชอบเนี่ยจะชนะ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในตัวเอง ช่วงนี้มีอุปสรรคนะ ท่านควรจะระมัดระวังในการใช้เงิน ควรระมัดระวังในการใช้เงิน มีคนพยายามอยากจะเอาชนะท่านนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านมีอุปสรรค แต่ท่านน่ะสามารถเอาตัวรอดได้ มีคนต้องการเอาชนะท่าน ควรจะรีบทำบุญนะ ไพ่บอกว่าให้ทำบุญน่ะไพ่บอกว่าให้ทำบุญ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ มีคนคิดร้าย มีคนอยากเอาชนะ ให้ทำบุญ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ คุณเป็นคนชอบเล่นกับไฟ คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณเป็นคนชอบเล่นกับไฟ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับข่าวการตายของคนรู้จัก มีดวงที่จะได้รับข่าวการตายของคนรู้จัก ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้าน การเรียนการศึกษา การเรียนการศึกษา เลขนำโชค สี่ สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม สี่ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ